สวัสดีค่ะพี่น้อง เก๋มาโทรหาเพื่อนสาว จังได้กับบ่รับสาย เพิ่นสิพามาบุกหม่องนอนนะคะ เงียบหมดแล้วพี่น้อง เด็กน้อยกลับบ้านหมดแล้วมั้ง น่าจะกลับหมดแล้วนะคะ สำนักงานเงียบเหงา อยู่กับพวกเกินสองสามคนเนาะค่ะ ที่แพ็คครีมซอย มิดดี เมีย เมีย เอิ้นอีรถให้เนี่ย โทรมาบ่รับสาย
อยู่บ่ล่ะ มันไปเข้าห้องน้ำบ่
เอา สะพอนบ่รับสายแล้วเนาะ ข้างล่างเมียหมดแล้วบ่
แล้วสายชาร์จโทรศัพท์ ว่าแม่นนี่เอาเออ
เด็กน้อยก็ทยอยกลับหมดแล้วค่ะพี่น้อง ก็เก็บของถอน <laughs> โอ้ย ห้อง บ่เห็นเลยค่ะพี่น้อง จักว่าไปไส โอ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว นี่บ่เขาเอิ้นว่ารถป้ายแดงพุ้นน่ะ โอ้ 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 รถพระเอกเฮาตัวนี้ วาดพี่น้อง ล็อกไว้พร้อม ย่านหาย ย่านคนยืม ย่านคนขี่ ว่าจะพาไปนำเบิ่ง <laughs> ตื่นไปเนาะ พระเอกข่อยนี่เนาะ ก๊อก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  ใครน่ะ บ่แม่น เอาคือเห็นแต่รถ โอ้ ย่านหมู่ขี่ นำหาหญิงรถบ่เห็น เออ มื้อนี้ไปอุดหนุนแหน่เด้อ มาดาม จ้า เออ โอ้ นอนอยู่โดม สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี FC ช่องหมอลู่เก๋ค่ะ มื้อนี้ ตำบักหุ่งขายได้2ครกแล้วค่ะ เวลาประมาณบ่ายสอง
อยู่ได้แล้วดิ
<laughs> อยู่ได้
ถ้าจะพุ่งสองคกอยู่ได้
ขายตำบักหุ่ง2ครกอยู่ได้แล้วพะนะ
อ๋อ อยู่ได้แล้ว
น้อย
ฮะ
ใครจะมุงสองคก
โควิดมามึงสิเฮ็ดอีหยัง
ลดความอ้วน
อยากขายยา
ขายยาลดความอ้วนค่ะ
<laughs>
มาเด้อ
เบิ่งหุ่นนั่นพี่น้อง
มาซอยหน่อยนะจ่ามาเลยดิ
โอ้มึงกับเบิ่งหุ่นมึงสิขายยาลดความอ้วนเอาแม่ค้าให้มันรอดซะก่อน
ยาลดความอ้วน
<laughs> เฮ็ดตัว วิโควิดมาเจ้าสิขายอีหยัง
นี่สิขายยังล่ะ
ขายครีมหมาขาว รถเธอสิขาวหยังรถ
หน้าขาววันนี้
ฮะ
เธอสิขายอิหยัง
ขายส่งแล้วเนาะ
ขายส้มหยัง
ขายส่งหมูนี่แหล้ว
ขายส้มหมู
ขายปลาแดดเดียวนี่ละ
เฮ็ดตัวสิขายครีม เก๋สิขาย
ก็จะขายยาคนลดความอ้วน
ตำบักหุ่ง
เบิ่งสภาพโลดนี่นอนหาลูกค้าเนี่ย
มือละสองอกเลยอยู่ได้แล้ววันนี้
มื้อละ2ครกก็อยู่ได้ละค่ะพี่น้องโอ้ยอ่อนซ่อนเป็นตะรวยไปหน้า
มื้อละสองโคกนี่ ขายจะให้เดียวกัน
จะได้แต่เป็นคนนี้
ขายจะ
ส่วนอีน้อยหญิงน้อยก็สิขายอันยาลดความอ้วนพันนะ
ยาลดความอ้วนค่ะ
ไอ้ตุ้ยได้สิขายหยังมาดามตุ้ย ขายหน้าบ่
รอพ่อเลยถือกล้องให้แม่ก็พ่อ
ให้ตัว
<laughs> ขายหน้าขายตาบ่
เลย
ขายหน้า
โอ้ยสะอ่อนผู้บนหน้าตาดี
ถือกล้องให้แม่ก็พ่อละค่ะ
โอ้ยพี่น้องมาหาคนมาอุดหนุนแหน่มาเหมาแหน่
เฮ้ย
จักสิเฮ็ดอีหยังแต่ละมื้อเนาะ ตอนนี้คุณแม่สุภาพก็ นอนเล่นอยู่ข้างนอกกับป้าหน่อย <laughs> ทีมงานเขากับว่าเข้ากองกันแล้วบ่เด้อ เดี๋ยวอึดเวียกหลายสิร้องเพลงให้พี่น้องฟังอยู่ แต่ว่ารอให้เก๋เซาเป็นไข้ก่อนพี่น้อง <laughs> รอให้เซาเป็นไข้กันเด้อ เด้อเด้อเด้อเออ
กล่องก็สวยอยู่
มันอิจฉารู้ไหมหน่อยเราเป็นเพลงหยังหน่อย
นะ
เธอมาเพลงหยัง
งัดทางงัด
อิจฉาคนถึง 30 ล้าน
งัดทั้งงัดอีกแล้วบ่เอาลันปัดตัว <laughs>
ดีแล้ว
มันคนหลอกเพลง
อ๋อมื้อนั้น เห็นพญายยิ้มร้องอยู่
งัดงัดละงัดเอาละเอละปาดบอก
เอ อบ่ทั้งงัดทั้งงัดนี่ล่ะ
งัดทางงัด
เออแล้วก็เอาลันปัด
กับมันละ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 บอก
โอ้เนาะ
ก็เสีย
พระเอกซ่องก็ไปเขาซ่องแง่แล้วบ่อยากมาแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
ใครอยากเบิ่งเราเต้นว่าเซียวมากเนี่ย
ไปเอาแล้วมาเนี่ยให้ป้าได้อาจจะคลิปเด้อนี่
คืออัน คือขอน
รถหลานใส่ 10 ล้านยังดึงมากกว่าอย่างนี้
ที่เต้นนี่นะเนาะ คือขอนเต้นนี่นะเนาะ
เออ เดี๋ยวเรามาเต้นกับอีหน่อยน่ะไป
ช่วงนี้ครับเรากำลังขึ้น
<laughs> สาวกับมาแล้วผู้สาวกับเมียแล้ว
เอา
ผู้สาว
เล่นบ่ได้นี่ ติ้วติ้วติ้ว
ก็ไม่ได้สด
ผู้ใดว่าสิขายยาโลครับบวชได้ยินมึงไง
นี่ดิ
น้อยค่ะสิขายยาลดความอ้วน
บ่เป็น3 มื้อขึ้น
น้ำหนักเท่าใดแล้วหน่อยเดี๋ยวนี้
ตายมาสามมื้อ
ฮะ
หนักเท่าใดแล้ว
120ไปสั่งเมืองเศร้า
120เก๊กันหนักขึ้นแล้วได้พี่น้องตอนนี้น้ำหนัก59แล้ว
ขึ้นบ่ทุกคน
ป๊าดไม่อยากจะขึ้นหัวตาสังเลย ช่วงโควิด
มันจะลวนรถผู้เดียว
เฮ็ดให้น้ำหนักขึ้นพี่น้องเพราะว่าเขามีแต่กิน
ต้องคุ้มอาหารเนาะ
เออ
มาควบคุมอาหารนะว่าควบคุมอาหารเนาะ
ควบคุมแบบใดล่ะ
อย่าตามใจปากตัว
ควบคุมไม่เป็นน่ะ แต่ละคนพี่น้องนอนกองกันไอแลด
กินตามใจปากกินให้อิ่ม
อย่างหุ่น
แต่อิ่ม
ตะเลน
เฮ
ย่ำใด
เดอร์คือเก่านี่เห็นบ้าง
้ยมื้อเช้าไปตลาดก็ไปหาซื้อแนวมาคั่นต้มหมู
นอนอยู่
พี่น้องหลังจากที่เฮาร้องคาราโอเกะแล้วแล้วนะครับแล้วก็ปิดร้านเรียบร้อยแล้ว น้องน้อยมาส่งหมู <laughs> เก๋มาส่งหมูแต่ว่าให้น้องน้อยครับ
ส่งพนักงาน นักร้อง
นั่งซาเล้งพี่น้องนั่งซาเล้ง
ยิบได้เฮ้า นอนนี่ยิบได้เฮ้า มาส่งแดนเซอร์ครับ ส่งแดนเซอร์ครับค่ะ
แดนเซอร์
มานี่เซอร์แดนเซอร์ครับนี่นั่ง รถประจำทีมงาน
เออ
จับทีมงาน
โอ๊ยก็หนาวเนาะ
หนาวเลย
หนาวได้ไปน้องเริ่มหนาวขนาดว่าได้กินน้ำเย็นได้นี่ โอ้ ผู้ใดล่ะผู้ห้องใส่เฮา
สาวแต้ว
อ้าวรถ จัดค่ะ
ปัจจุบัน หาโรงเรียน บ้านหินอย่างในบ้านหนอง เวลาหน่อยรถตามกันยี่มึงเลย
เดี๋ยวเขาขับบอกกล้วย เดี๋ยวเขาขับบอก มาเดี๋ยวขับก็ได้ ขับได้ได้
เรียนบ่อยหญิง หน่อยจะเปล่าได้รถมา โอ้ยหญิงรถครับเป็นไงน้อง
ครั้งที่สอง
เดี๋ยวโทรศัพท์
ครั้งที่สองในชีวิต
เบิ่งรถนี่ละหน่อยเอ้ยมันเรียนต่ำรถเขายากอีกละ
ไป ครั้งที่สองในชีวิต
มันก็คือมอเตอร์ไซค์นั่นล่ะที่แรกเขาก็บ่เคยขับคือกัน
เออ มันก็มา
โอ้ยไปเลี้ยวไหล
เออ
พี่หน่อยเล่นขามทางหมดแล้ว เธอสิลงใส่ดิ
เจ๊บ้านร้านบ้านนี่ทุกอย่างที่ติด
อ๋อร้านทุกอย่าง20
นี่ย่างเข้าไป
อากาศเย็นมากพี่น้อง มื้ออื่นก็สิมาซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ว่าซ่อมแล้วไปนะคะ
เพื่อนที่กลับบ้านแล้วพี่น้อง
กลับไปเดี๋ยว ฮะ
บอกพี่น้องครับบอกเอ็มซี
ว่า
ก็เห็นกันจักสองสามมือสี่มือห้ามือแล้วครับ
ยิงรถก็สิกลับบ้านเนาะค่ะ
เดี๋ยวบ้านไปทำธุระจัก เข้าครับ
เดี๋ยวมันออกมาซ่อมแล้ว
ขอบคุณสำหรับไอ้ ค่ารถเด้อครับผมมือนี่ ค่ารถกลับสกลครับผม
เอารถออกมาซ่อมแล้ว
ขอบคุณหลายๆมาสำหรับค่ารถมือนี่
วันจันทร์
แล้วก็ขอบคุณสำหรับค่าหมูกระทะพ่อ
วันนี้กะ ตอนแรกว่าสิบ่ร้องเพลงเด้พี่น้องก็เลยลองเล่นไปบัดนี้เพิ่นก็เลยมีน้ำใจ ออนไลน์มาให้ส่งมาให้กินหมูกระทะแล้วก็ ให้ค่าแดนเซอร์ผู้ละ100นะคะขอบคุณพี่
ปวดปวด นั่งว่าเอา
อะไรอย่างร้านก๋วยเตี๋ยวบอก
เออ ตอนนี้ไม่ได้
ขอบคุณพี่
มันยางขาด
LED นะคะมินบุรีแล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่ ซอยสนับสนุนเป็นกำลังใจให้นะคะ
เอาเกมไปไม่ได้
เอาไป เราขึ้นทางเก่าบ่
เป็นทอดตัว
ไป เช่นกับสิบือลงดีก็ได้ ไปได้ยี่ดอกมั้ง
เดี๋ยวมันจะยางต่อ
ได้บ่ สิลงศาลาเหลืองก็ได้
เดี๋ยว
ขับรถให้ฉันกับเพื่อนฉันได้ไปศาลาเหลือง จะรอรถใหญ่ไปหาหนูค่ะพี่น้องก็เลยได้ขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งเพื่อนสาว ไหลบ่ล่ะ โอ้ยเอาขึ้นมาพี่เนี่ย ตั้งลำให้ดีๆเนี่ย โอเค เป็นรับวันดีเพื่อนสาวเจอกันใหม่
โอเค
see you again
สวัสดีนะครับบ๊ายบาย
โอเคค่ะ เดี๋ยวกันสิครับกลับได้ป่ะนี่ขับมือเดียวว่าได้พี่น้อง
มาขับเพื่อเดียวก็ขับ
ขับมือเดียวว่าได้มันข้อสั่น
มีไว้ก่อน
มันข้อสั่นมันข้อสั่นเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะพี่น้องขอบคุณพี่น้องสุขุมสุขคนนะคะเดี๋ยวขับรถกลับบ้านก่อนจะคุยกันนะคะ
ต่อไปก่อน บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย